ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคัน เป็น BMW เข้ามาเปลี่ยนยาง สี่ เส้นนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางตัวไหนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นยางที่จะใส่กับ BMW นะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ รุ่น Potenza RE ศูนย์ศูนย์สี่ คู่หน้าจะเป็นไซส์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด คู่หลังจะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ด้วยลวดลายยางนะคะ ก็จะเป็นลายออกกึ่งสปอร์ตนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะ ที่เป็นสายซิ่งนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับรถ BMW นะคะค่ะสำหรับ BMW นะคะ ที่มาเปลี่ยนยาง สี่ เส้นนะคะ Bridgestone RE ศูนย์ศูนย์สี่ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ ทางร้านมีบริการให้นะคะ หลังการขายค่ะสำหรับลูกค้าบิด BMW นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High ส่วนใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ